วันนี้เรามีภารกิจเดินทางไกล
ตอนไปร่าเริง ตอนกลับ
ไม่น่าเริงแล้ว
สู้ๆนะลูก สู้ๆครับทุกคน
ดูสิ ลูกเสือท่าทางดูพร้อมมาก และนี่ก็คือฐานที่เราไปประจนภัยมาเมื่อวาน ทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกฐานเลย นี่ลูกเสือกองแรกมาถึงแล้วกำลังวิ่งเล่นกันมาเลย แล้วก็มีเนตรนารีอีกกองตามมา และกองของเราก็จะมาต่อลูกเสือกองนี้นี่แหละ ระยะทางการเดินทางไกลครั้งนี้เกือบ 4 กิโลเลยแน่และนี่ไงกองเรามาถึงแล้ว ตอนเดินไปฟิตมาก แต่ตอนเดินกลับหมดเรี่ยวหมดแรง ถึงขั้นเราเอายาดมมาดมเลย เป็นเพราะแดดร้อนด้วย และชุดลูกเสือมันก็หนามาก เขาคงฝึกให้เราอดทน รีบเดินไปรายงานตัวและรับคะแนนดีกว่า จะได้รีบเข้าที่พัก เพราะยังมีอีกหลายกิจกรรมรอเราอยู่ ทั้งผูกเงื่อน แล้วก็ยิงปืนเล่นลูกโป่งน้ำ
ให้10 คะแนนเลยถือว่าฟิต
แล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับที่พักของเราแล้ว ถึงจะเหนื่อยแต่ก็สนุกมาก